คุ้นเคยเคยชินในการทำงานอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ต่อ ลองมาหาอะไรใหม่ๆครับตั้งเป้าหมายให้ตัวเองอยู่ที่ประมาณ5 ปีถ้าเกิดว่าออกมา มันก็คงจะได้ทำอะไรได้แบบเต็มที่อะไรเงี้ยคาดหวังอะไรเลยครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะไรเข้ามาก็อยากจะลองใส่รายละเอียดเพราะว่าตอนที่อยู่ที่ช่องเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ รับงานทำงานตามโอกาสผู้ใหญ่ให้โอกาสอะไรมาเราก็ทำจนแบบไม่ได้มีช่วงเวลาในการแบบ ทบทวนตัวเอง พอออกมาเป็นอิสระมันก็คงได้เลือกงานที่เราอยากจะทำมากขึ้นได้เลือกทิศทางที่เราอยากจะเป็นมากขึ้นอะไรไม่ได้แบบ เลิกลากันด้วยรูปแบบที่เราทะเลาะกันเข้มยังสามารถเข้มเป็นอิสระเข้มยังสามารถรับงานที่ช่องได้ พอเราออกมาก็ใจนึงก็ใจหาย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับเราก็ยังคงอยู่ละแวกอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
อ่ะหลายคนก็บอกว่าพอเข้มออกมาแล้วปุ๊บยูโรกับเบนยังไงคะ
ไม่รู้เลยครับต้องไปถามเพื่อนๆเองเลย เพราะว่าเข้มอยากออกมาคืออยากหาเวลาให้ตัวเองมากขึ้นอยากทำอะไรใหม่ๆกับ
คือแบบไม่ต่อสัญญากับทางช่อง
ใช่ ก็หมดสัญญาแต่ก็มีการเข้าไปพูดคุยกัน เป็นนานแล้วครับนานแล้วครับก็ปรึกษาผู้ใหญ่จนถึงวันสุดท้ายแล้วเราก็ตัดสินใจว่าไม่ได้ต่อ เพราะว่าด้วยงานที่เราคุ้นเคยเคยชินในการทำงานอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ต่อ ลองมาหาอะไรใหม่ๆทำดู
อันนี้หมดนานหรือยังคะ
หมดตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาครับ
จริงๆเราคิดนานไหมถึงว่าจะอะไรไง
คิดนานครับช่วงที่คิดก็มีปรึกษากับผู้ใหญ่ทางช่องแหละครับว่าแนวโน้มในการทำงานของเราจะไปในทิศทางแบบไหนถ้าเกิดว่าออกมาความเสี่ยงจะอยู่ที่ยังไงอะไรเงี้ยครับก็ปรึกษาจนได้คำตอบสุดท้ายแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราออกมา แล้วก็ เขาเรียกว่าตั้งเป้าหมายให้ตัวเองอยู่ที่ประมาณ5 ปีถ้าเกิดว่าออกมา มันก็คงจะได้ทำอะไรได้แบบเต็มที่อะไรเงี้ย
อ่ะสิ่งที่เราคาดหวังกับการเป็นอิสระคืออะไรคะ
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะไรเข้ามาก็อยากจะลองใส่รายละเอียดเพราะว่าตอนที่อยู่ที่ช่องเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ รับงานทำงานตามโอกาสผู้ใหญ่ให้โอกาสอะไรมาเราก็ทำจนแบบไม่ได้มีช่วงเวลาในการแบบ ทบทวนตัวเอง พอออกมาเป็นอิสระมันก็คงได้เลือกงานที่เราอยากจะทำมากขึ้นได้เลือกทิศทางที่เราอยากจะเป็นมากขึ้นอะไร
อะไรคนบอกว่าเหมือนกับช่อง 7ดูเคว้งอะไรเงี้ยพอเราหายไปหนึ่งคน
อะไรนะ
ช่อง 7ดูเคว้งพอเราหายไป
เคว้ง ไม่เคว้งครับยังมีเพื่อนๆผมก็ยังอยู่ยูโรพี่เบนก็ยังอยู่ครับหลายๆคนแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แบบ เลิกลากันด้วยรูปแบบที่เราทะเลาะกันเข้มยังสามารถเข้มเป็นอิสระเข้มยังสามารถรับงานที่ช่องได้
อะไรคนใจหายเหมือน
แล้วแต่ความเหมาะสมอะไรนะครับ
อะไรคนใจหายเหมือนกันว่าอยู่แบบเราหายไปหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยู่มานานช่อง 7ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่คอยฟูมฟักในเรื่องของการแสดงในเรื่องของงานในเรื่องของ ชื่อเสียงต่างๆที่ตามมาจากช่องนะครับพอเราออกมาก็ใจนึงก็ใจหาย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับเราก็ยังคงอยู่ละแวกอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
อ่ะหลายคนก็บอกว่าพอเข้มออกมาแล้วปุ๊บยูโรกับเบนยังไงคะ
ไม่รู้เลยครับต้องไปถามเพื่อนๆเองเลย เพราะว่าเข้มอยากออกมาคืออยากหาเวลาให้ตัวเองมากขึ้น อยากทำอะไรใหม่ ๆ กับตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวงการในเรื่องของธุรกิจที่อยากจะทำแล้วก็ทีมฟุตบอลที่ตั้งใจอยากจะทำอยากจะมีเวลาให้กับสิ่งอื่น ๆ ที่ตัวเองอยากทำมากขึ้นอะไรครับ
เขาบอกว่าช่อง 7ขาดพระเอกแม่เหล็กไปอีกหนึ่งคน
ไม่ขาดไม่ขาดก็ยังคงมีครับ ยังคงมีเพื่อนๆก็ยังคงอยู่
หลังจากนี้จะมีติดตามผลงานอะไรบ้างคะผลงานหลังจากนี้
ก็ยังคงมีฟ้าพยับ on air แล้วครับ ทางช่อง 7 HD นะครับ แล้วก็จะมีเมืองแก้ว แล้วก็จะมี Why We Love พุทธานาคีครับ เป็นภาพยนตร์เราติดตามกัน
แล้วอิสระก็ฮอตนะคะ
ก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ แต่เราก็พยายามเลือกแหละครับ เลือกว่าอันไหนที่เราอยากจะทำอยากจะตั้งใจ อยากจะอยู่กับผลงานแบบไหนแบบไหนอะไร
เห็นบอกว่าหลายช่องยื่นเสนอบทมาเยอะมาก
มีเข้ามาพูดคุยครับ เข้ามาทักถามหลังจากที่รู้ข่าวกันอะไร ก็มีเข้ามาคุย
ต้องเลือกมากขึ้นไหมคะ
เลือกครับ ก็ต้องเลือกแหละว่าเราไม่อยากให้ออกมาแล้วเรายังคงทำงานแบบเดิมอยู่นึกออกไหมครับก็ต้องหาอะไรที่มันแบบใหม่ ๆ ที่เราความรู้สึกยังไม่เคยสัมผัส ยังไม่เคยลองทำอะไร เราก็อยากลองทำอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยทำ
ความตั้งใจเราคือตั้งใจอยากเป็นอิสระเลยหรืออยากหาช่องเซ็นต่อไป
ก็คงอิสระไปก่อนครับ หาอะไรที่มันแบบสั้นๆ พวกแบบภาพยนตร์ซีรีส์หรือว่าอะไรเงี้ยที่มันแบบเป็นระยะที่เราไม่ได้แบบอยู่กับการถ่ายทำนานๆครับ
ฝากแฟนๆหน่อยค่ะ แฟนๆให้ติดตามผลงานหลังจากนี้
ก็ฝากติดตามด้วยครับ ตอนนี้ก็ยังคงมีละครที่ on air แล้วนะครับ แล้วก็ Why We Love นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่เข้าฉายแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีเมืองแก้ว แล้วก็ พุทธานาคีครับ ฝากติดตาม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ